ได้อันนี้บอกไว้ก่อนนะ Viego เกมแรกนะ
ได้
<laughs> เฮ้ยลีซินวะ
เออแล้ว
แปะโคตรยากครับ
โอ้ชิบหายแล้วไม่มีหน้ารูนด้วยโอ้โห
คอนเกเลอร์
เคเครียด
เฮ้ยทันเปล่า
ไม่ทันละ เอาล็อกไม่ทัน <laughs> ชิบหายไม่เอาไม่หมดแล้วกูหยิบอะไรมาเนี่ย โอ้โหโอ้โห ไม่ชินแบบสุดๆ โอ้
มันไม่ใช่แค่ดอยแล้ว
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่ดอยหรอกบอกแค่นี้แหละ
ชิบหายแล้ว
ดอย ดอยไม่เล่นกี่ปีนะ
สองปี
<laughs> skill สองคืออะไรวะเนี่ย เออ เฮ้ยลืมซื้อของ โอ้โหไม่ชินเลย โอ้ยหมอไฟมันแรงเว้ย ดอยแก๊งหน่อย
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
ดอยโชว์แก๊งเหรอ อืมเฮ้ย เฮ้ย ยังได้อยู่นี่ว่ะ
ไม่อยู่แปะบอลโดนก็ถือว่าใช้ได้ <laughs> ยืนขู่กัน
โอ้โหโคตรเจ็บ
เห็นนั่น จบแล้วเพื่อนโดนแก๊ง เขากลายเป็นยาโซแล้วอะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้มัน solo queue ว่ะ
โซโล่
วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
โซโล่
ชิบหาย
ไม่นะดอยฟ้าไม่เสร็จเลย Viego จะมาหาดอยไปเนี่ย
ชิบหายแล้ว อุ้ยกดผิด สู้หมอไฟไม่ได้อ่ะ มันกดหนึ่งเรื่อยๆอ่ะ สู้ไง
อะไรหนึ่งเนี่ยปลาหินนะ
โอ้มันแค่ปลาหินเฉยอุ้ย โอ้โห โดนหม่งอีกไนวะ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละมันต้องแบบ สักทีอะ มันวอร์ดไหม
ดอยบนไม่มีแฟน
โอ้แต่มันมี
เอาไว้ละไอ้หนุ่ม
มันมี control ward ว่ะ
เอาไว้ละไอ้หนุ่ม
ยังไงอะ
หืม หลายงานแล้วนะเราอ่ะอุ้ยแปะโดนด้วยแปลงร่างเป็นบอลไฟ อ๋อ
<laughs>
เอาวะเอาวะ
จะทุบเลย อะไรเนี่ย
อ่ะ
ให้มี control ward ตรงนี้เลยอะ
แปลงร่างเป็นบอลไฟปะ โอ้ตัวโคตรเท่ โอ้คลิปโคตรเยอะ ฟาร์มก่อน โอ้ย ไอ้นี่มันเล่นแรงเกินอะ โอ้ยเจ็บ เจ็บนะเพื่อน
มามามาดอยมาดอยแต่แต่ดอยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก
ถอยมาเหรอ
โอ้ยชิมันหลบได้มัน
มันมี
skill shot
มีหลบมันมีหลบ
โอ้โหหลบโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหอะไรวะ แล้วมันเหนื่อยจัง
มัน
โดนทีเดียว
<laughs> เฮ้ยมันจะเอากับเราเหรอ
โอ้โหโอ้โหพอพอไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย ไอ้
<laughs> เอ้ยมันเต้นด้วยมันเต้นด้วย
ไอ้โยนหินมาทีสอง ไอ้เหี้ยมันโยนหินทีสองร้อยอะไปเล่นเลยนะ
อันนี้มันเต้น
เล่นคนเดียวเลยนะ ไอ้ Viego เอาไม่ใช่เรื่องของเรื่องของไอ้ฝั่ง
เฮ้ยโอเค มันเก็บสองได้นะเรา สู้ไม่ไหวมอไฟ
มีวอร์ดอยู่
ตีปูตีปู
มีลิฟต์ด้วยแต่เราไม่น่าตีได้ตอนนี้
อืมเฮ้ย Viego อยู่ล่าง
ตี ก็อยากตีนะแต่ว่ากลัวจะเป็นสองหนึ่งอะดิ
<laughs> หนึ่งหนึ่งต่อสอง
โดนลุมด้วยโดนโดนหนึ่งลุมสองอะไรเงี้ย
เอาไว้ล่ะนี่แทงเขาให้
นี่คือมังกรขึ้นแล้วถูกไหม
มาดิ มาดิ อุ้ยเบาเบาหยองเลยวะ ไหวปะตรงนั้นอะ มาแล้วมาแล้วดอย
มาโล
ขอคิวหน่อย
โอ้โหโอ้ที่เหมือนเพื่อนเราจะโหดกว่าว่ะ
เออ
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ดอย
กด กด E ได้คิว
ดอยคุมเชิงดีไง
เฉยเฉยเลย
เอาสบายสบายสบาย
ทำไมล้มด้วยเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย
เหมือนหัดเล่นแอลใหม่เลยว่ะไม่คุณเลย
อืม
ดอยไปแพ้มาไฟยับเลยอ่ะ
เออ ไม่แปลกก็วะ ให้เพื่อนแบกไปกันตอนนี้
โอ้ยป้อมบนแตก
เนี่ย
เออ ไอ้มาไฟนี่เป็นก๊อต
มาดูถามอ่ะ
อันนี้
ดีว่ะ
อันตินี่เอาไว้ลาดนะ ไอ Viego เนี่ย
ไม่ต้องลาก็ได้มั้งเหมือนเราใช้แบบต่อจังหวะแล้วก็ถ้าถ้าได้ดูในมอนเทมอนทาชนะ <laughs> ได้เห็นก็มันเอาไว้เอาไว้แบบต่อจังหวะแล้วก็ค่ายได้แล้วก็แบบเหมือนแบบรีบสิงร่างมั้ง เอาไว้แบบว่าเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละแล้วกันนั่นแหละ
เฮ้ยมาไฟไปตรงกลางเรียบร้อยมันหม่งทีเดียวตาย เออ
ไม่ตายหรอกโอ้โห
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
จะบอกไม่ตายหรอก
เด็กใครวะน่ะใครปั้นมาวะ
เฮ้ยมันเวลสิบเลยโอ้
ใครปั้นมาวะน่ะ มาดิสั่งสอนแป๊บเดี๋ยวสั่งสอนให้ เต้นเหรอฮะ เต้นเหรอมันเต้นเหรอโอ้ยไม่ไหววะ ไม่ไหววะ โอ้โหมันแค่ปลาหินอย่างเดียวอะ หินอะไรของพี่วะเนี่ย พี่เขาหินแรงเกินอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยโอ้มันได้โอ้โหมันโอ้โหจบแล้วอะมันได้ร่างชีวิตเราไปอะ
บอกไฟแม่งแรงอยู่วะ
โอ้โห โอ้โหอะไรหนึ่งก็จริงอะแต่ว่า อ๋อ
ระเบิดล่าง ลาก่อนเพื่อน
โอ้โห
ๆแรงปะ พอตัวปะ มันใช้ได้ปะดอยความแรงอะ
สุดๆอะก็ ไอ้นี่หายไปไหนก็ไม่รู้อะชื่ออะไรนะไอ้แคลรี่หายไปไหนก็ไม่รู้
ดูเซียนอะ เด็กป้านเอง
เฮ้ยเอาเอาเอาเยอะอยู่ไม่ได้โชว์
โอ้ไม่ไหววะเด็กๆเดี๋ยวต้องลงไปเคลียร์ให้นั่นแหละ
หน้าต้องอย่างนั้นนะ
มาละ ได้เบสลูนิคิงละไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่า
มันจะได้ละ
อ้าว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 
โอเคต่อใหญ่ขึ้นหน่อย
มาดิคิดว่าเก่งเหรอ หืม หืม มาดิ อืมโอ้โหมันวิ่งเร็วจังอ่ะเฮ้ย ขอค่าได้ไหมอ่ะ ขอค่าได้ไหมครับ วิ่งไวนะเฮ้ย
แต่ไม่เต็มน่าจะเต็มแล้วนะเต็มไหม
โอ้โหตอนนี้เต็มเลยอีกฝ่ายอ่ะ เอ้ยดอยเพื่อนเราบวก
รอดูมะเร็งอุ้ยมะเร็งคือ
ไปอยู่ไปอยู่
มีเกโต้
เอาฝาแฝดหวัดดี ใครเก่งกว่า เราวัดกันที่ตรงนี้แหละว่าใครเก่งกว่า
ไม่ ใครเก่งกว่า
มันเก่งกว่า
เห็นแล้วโอเค
แฟด อืมดอยเอาเพ
มันจะเตะมันแล้วมันโดดขึ้นไป เออมันเห็นอ่อนเหมือนฟิตมันมือถือเลยวะ
ตาหน้าขอเปลี่ยนตัวเหอะ ไม่ไหวว่าตัวนี้ไม่น่าลองเล่นเลย จับมันเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยก็รู้มันอยู่อ่ะ
ใคร ใครเลย ร้องโคตรดัง
แต่มันไม่โดนอ่ะ
วิหลบแฟนหลบได้ด้วย โอ้ยเป็นไง Viego ก๊อป Viego อะ เพื่ออะไร โอ้ยไหลไหลไหล อืมกระโดดสับ
กูเล่นมันคนเล่นไม่เป็นเลย
เฮ้ยลีซินว่ะ
ไอ้ไม้เล่นเปล่า
โอ้โห
ไอ้ไม้กูแบกเอง
โอ้โห
ต้องดู Viego Lloyd Style
เออ
อย่างโหด
ใช่เหรอวะ
เมาไฟต้องขอร้องชีวิต
กูแบบตบมาไฟแบบแทบเลิกเล่นอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย อาเกิน ไม่เห็นได้กับกอดิงเกอร์ มันคูดาวไวขนาดนี้เหรอตอนแรกตอนนี้ก็แบบเป็นไอเทมใหญ่สิ
ไม่ดอยตอนนี้เราเราจะจริงเอาจริงได้ยัง
อะไรก่อน
เฮ้ยยังอีกเหรอ ยังเหรอยังไม่หยุดอีกเหรอ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเล่นดิ
พวกนี้ทำโหดเว้ย
น้อยไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
หน้าเช็คอะเรา face check อะเพื่อน เรามองข้ามพุ่มไม่ได้นะนี่ไม่ใช่ เงาวีนะ
เฉย
เรามองข้ามพุ่มอีกฝั่งไม่ได้นะเพื่อน
ด้านบนมันน่าโดนสักทีว่ะดอย ขอแบบ เฮ้ยตรงนี้มันมีใครวับมาเอาปะ อย่าได้ฟิตอะ
มันโอ้สามสี่สามสามสี่นะ
โอ้ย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 โอ้โห
โอ้
แม่งมีแต่ตัวแรงๆว่ะ
เอากูไปเอากูไป
<laughs> อยากเปลี่ยนตัวแล้ววะ ไม่อยากเล่นตัวนี้แล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวไปกลางเดี๋ยวเก็บหมดเองช็อตนี้ เราขอเตะโบลิ่งหน่อย
ไม่มีอะดิเลือดยังไม่มีเลยตอนนี้อย่าว่าแต่โบลิ่งเลย
<laughs> เอ้ยเป็นไงผิวด้วย รอดจ้ะ
ไม่รอด <laughs> กลัวตายเนี่ย
ดอยจะทำตัวดิ
เอาไงเดีย อีกแล้วอีกแล้วพุ่มพุ่มอีกแล้วพุ่มดิพุ่มกินคนเดียวไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าโอ้โอ้โอ้
เนี่ย โอ้ยมันจะบ่งปะน่ะ
ผมมาทำให้เพื่อนอินวอลได้ด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ยมันโกงอ่ะมันโกง <laughs> Insect Move เดี๋ยวว่าแต่ Insect Move เลยเอาเอาเอาแค่ เอาแค่เตะให้โดนก่อนเดี๋ยวพอละ
เอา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  ยังไงเซน่าฮะ มาเล่นเล่นเซน่าละน่าจะดีกว่าเล่น Viego อืมตัวนี้ก็เคยเล่นอยู่เอาได้เล่นฟิตต่อมาตัวนี้ก็เคยเล่นเล่นได้ทุกตัวยกเว้น Viego อ่ะบอกให้
<laughs> อะไรวะเนี่ย มันแปลกๆอะ
มาลอน มาลอน <laughs> อยากเล่นไลท์ ขอเล่นไลท์ได้ไหม
อยาก
อุ้ยรีบข้ามไปไหนอะจะไปเล่นไลท์
ไม่มีคนมาช่วยตีเลยเราตีไหวแล้วลูก
อุ้ยอยากเล่น
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะตีมังกรกันตอนที่เราตีบาลอนไม่ได้นะ
<laughs> ไป
แต่นี่บาลอนไม่ดูน่ารักกว่าเยอะเยอะเลยว่ะมันดูเลือดสบายจัดเลย แต่เขายังโดนจอกรอบไม่เยอะ นึงนะผลิต
ดอยระวังโดนลัดนะ โหดอยแม่งสมัยอย่างดี ขึ้นไงวะ กระโดดขึ้น
เอ้ยอย่าโอ้โหโอ้โหตายเออ
โหลูเซียนโห
ไม่มีขนาดเลยเหรอ
damage อะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันมัน double kill ด้วยการ culling เฉยๆด้วยนะ
<laughs> อะไร
เกมเดียวกันที่กูเคยเล่นมันเนี่ยเมื่อก่อนมันทำไม่ได้ขนาดนี้ป่าวะ
ไม่ได้
ยิงมองไฟไส้แตกเลย ยอดว่ะตาแรกก็ชนะชิวๆเลย
อืม ชิวๆเกมนี้
เมื่อก่อนดอยก็เคยเล่นนะสาย skill แต่ว่าดอยจำได้มันไม่แรงขนาดนี้
เป็นไง เป็นไงคนดู Viego ผมใช่ได้นะ